ศิลปศาสตร์สนทนาพาท่านเข้าใจชีวิตและสังคม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการศิลปศาสตร์สนทนา จัดโดยคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ รายการของเราออกอากาศในทุกวันพุธสัปดาห์ที่ 1 และ 3 ของเดือน ท่านผู้ชมและผู้ฟังสามารถรับชมและรับฟังย้อนหลังได้ทางเพจ Facebook และ YouTube ในชื่อรายการศิลปศาสตร์สนทนาสำหรับวันนี้ผมเฉลิมวุฒิวิจิตรรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะครับสำหรับหัวข้อที่เราจะมาสนทนากันในวันนี้นะครับ มีชื่อหัวข้อว่ารายวิชาปฏิสัมพันธ์ทางสังคมนะครับ ในประเด็นย่อยนะครับ มนุษย์กับการขัดเกลาทางสังคมนะครับ โดยได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญคนพิเศษนะครับ นั่นก็คือรองศาสตราจารย์เอมอร เจียรมาศสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ อาจารย์เอมขอเรียกว่าอาจารย์เอมออนแล้วกันนะครับครับ
ได้ค่ะ
อาจารย์เอมออนก็เป็นอาจารย์ที่อยู่ที่สาขาวิชาสังคม วัฒนธรรมและการพัฒนามนุษย์นะครับโดยรองศาสตราจารย์เอมออนเจรมาศนั้นเป็นอาจารย์ที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านสังคมวิทยานะครับ
ค่ะ ค่ะ
จากชื่อหัวข้อที่เราจะมาสนทนากันในวันนี้นะครับ รายวิชาปฏิสัมพันธ์ทางสังคม มนุษย์กับการขัดเกลาทางสังคมนะครับนี่คือหัวข้อของเรา แน่นอนมันเริ่มต้นจากชื่อว่ารายวิชาปฏิสัมพันธ์ทางสังคมนะครับ
ค่ะ อืม
รายวิชานี้เป็นรายวิชา อยู่ในหมวดศึกษาทั่วไปใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ค่ะ เป็นรายวิชาเลือกนะคะ เป็นวิชาเลือกเสรีทางสังคมศาสตร์นะคะ ทีนี้รายวิชานี้เนี่ยปฏิสัมพันธ์ทางสังคมเขาเรียกว่า เอ๊ะ คือนักศึกษามาถามว่าอาจารย์ผมก่อนผมจะลงเนี่ยผมก็สงสัยว่า เอ๊ะ มันคืออะไร
วิชาอะไรใช่ไหม
วิชาอะไรอะไรแล้วทำไมชื่ออะไรงงงวยอะไรอย่างเงี้ยไม่ชื่อแบบตรงๆไปเลยอะไรเงี้ย่
ใช
ปรากฏก็เลยบอกว่าสิ่งสำคัญของคำว่าปฏิสัมพันธ์มาจากภาษาอังกฤษก็คือมาจากรากของสังคมวิทยาก็คือคำว่า
อืม
social interaction นะคะปฏิสัมพันธ์ทางสังคมเพราะฉะนั้นนี่คืออันหนึ่งก็บอกนักศึกษาว่าอย่างน้อยเนี่ยเราเป็นมนุษย์ซึ่งอยู่ในสังคมเนี่ยเราไม่ได้อยู่คนเดียวในโลกใบนี้นะคะ
อืม อืม ครับ
เราต้องมีความสัมพันธ์กับผู้คน
อืม
ดังนั้นหัวข้อสำคัญที่เราบอกว่าดังนั้นปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเราจะต้องปฏิสัมพันธ์กันนะคะ
อืม อืม
ดังนั้นอาจารย์ผู้สอนก็เลยคิดว่าเอ๊ะแล้วเราในรายวิชาปฏิสัมพันธ์ทางสังคมเนี่ย2หน่วยกิต
ครับ
เราจะควรจะใส่หรือว่าให้หัวข้ออะไรกับเด็กบ้างนะคะ
อืม
แล้วก็เลยประกอบด้วยในหัวข้อแรกเนี่ย
ครับ
นักศึกษาต้องเรียนรู้ว่า ปฏิสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับมนุษย์
อืม
มนุษย์กับมนุษย์ที่ปฏิสัมพันธ์กันในสังคมเพราะฉะนั้นมันก็จะมีคำว่า
ครับ
human มีคำว่า society
ครับ
เพราะฉะนั้นในหัวข้อแรกเนี่ยพอตัวเองไปอธิบายให้เด็กเด็กเข้าใจว่าโอ้ ผมก็เพิ่งรู้นะอาจารย์นะโอ้มันมีความซับซ้อนอย่างนี้นี่เองอะไรอย่างเงี้ยนี่คือหัวข้อที่1 เราก็จะเจอเรื่องของปฏิสัมพันธ์ของมนุษย์กับสังคมนะคะ
อื ม ครับ อืม
พอประเด็นหัวข้อที่2ก็บอกนักศึกษาว่าหัวข้อที่2ก็คือเรื่องของปฏิสัมพันธ์ในวัฒนธรรม
อืม
ทีนี้คำว่าวัฒนธรรมก็คือคำว่า way of life
อา
วัฒนธรรมคือวิถีชีวิต
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นวัฒนธรรมทั้งสิ้นก็บอกนักศึกษาว่าเช่นการกินการแต่งกายวิถีความเป็นอยู่ทุกอย่างคือ
อืม
way of life ของเรานะคะเพราะฉะนั้นนี่คือก็เลยบอกว่าแล้วเรามาดูซิว่าปฏิสัมพันธ์ในมุมมองของวัฒนธรรมเนี่ยนักศึกษาเข้าใจอย่างไรบ้างมันก็เลยออกมาเป็นในบทที่ 2และประเด็นบทที่3ไฮไลท์ของวันนี้ที่มันจะเชื่อมโยงกับหัวข้อก็คือปฏิสัมพันธ์ในกระบวนการการขัดเกลาทางสังคม
อืมครับ อืม ครับ อื
นะคะ
ม
ทีนี้การขัดเกลาทางสังคมเนี่ยภาษาอังกฤษใช้คำว่า socialization
ก็ครับ
การขัดเกลาทางสังคมเนี่ยพอเราบอกว่าคือกระบวนการอบรมขัดเกลาสั่งสอนถ่ายทอดสังคมประกิจ
อืม ครับ
แล้วก็เลยบอกนักศึกษาว่าเดี๋ยวนักศึกษาเราจะมาเรียนรู้กันในบทที่3ว่าในการขัดเกลาทางสังคมเนี่ยเราถูกขัดเกลาจากตัวแทนใดบ้าง
อืม
ทีนี้ก็ทิ้งท้ายไว้
ครับ
บอกเด็กว่านี่บทที่ 3พอคุยไปคุยมาบอกทีว่า
ครับ
นะหลังจากที่เราเรียนบทที่1มนุษย์กับสังคมแล้วบทที่ 2วัฒนธรรมบทที่3เรื่องของการขัดเกลาบทที่ 4เนี่ยเราก็จะมาเรียนรู้เรื่องของปฏิสัมพันธ์ในกระบวนการปัจจุบันเนี่ยที่เราเห็นความสำคัญสูงสุดเลยคือว่าปัจจุบันในยุคเนี่ยเป็นลักษณะของคำว่า
อืม อืม
globalization
อืมอือๆ
ในยุคโลกาภิวัตน์เพราะฉะนั้นเรามาดูว่าปฏิสัมพันธ์ในยุคโลกาภิวัตน์เป็นอย่างไร
อืมครับ
เช่นพอกระแสโลกาภิวัตน์ตะวันตกแผ่อิทธิพลมาสู่ตะวันออกเนี่ยเราพฤติกรรมเราเนี่ยถูกผลกระทบอย่างไรบ้างเราก็จะมาเรียนหัวข้อนี้ปฏิสัมพันธ์ในกระแสโลกาภิวัตน์
อืม
และสุดท้ายในบทที่5ก็จะเป็นเรื่องของปฏิสัมพันธ์ในเรื่องของคำว่า
อืม
social change
อืม
สังคมมันเปลี่ยนเพราะว่าถ้าเรามองในมิติของสังคมเนี่ยสังคมมี2ประเภทนะคะสังคมประเภทที่1เป็นคำว่า social static สังคมสถิตหรือสังคมคงที่หยุดนิ่ง
อืม อืม
สังคมประเภทที่2คือสังคม dynamic คือ social change
ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะมาดูว่าเอ๊ะแล้วในสังคมยุคปัจจุบันที่มันเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยคิดว่ามันจะส่งผลกระทบกับพฤติกรรมมนุษย์อย่างไรเพราะฉะนั้นก็อธิบายนักศึกษาไปว่าดังนั้นรายวิชานี้นะคะ895815G8 นะคะ
อืม
ปฏิสัมพันธ์ทางสังคมเนี่ย2หน่วยกิตประกอบด้วย5บท
อืมก็มี
น่าสนใจไหมคะ
เนื้อหาที่กว้างขวางนะครับหรือถ้าเกิดบางคนแบบฟังชื่อทีแรกอาจจะคิดว่าเอ๊ะมันเป็น communication การสื่อสารหรือเปล่าเลยแต่จริงๆไม่ใช่นะครับเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับสังคมวิทยา
ค่ะ ใช่ อ๋อ ใช่
นะครับก็มีเนื้อหาที่เชื่อมโยงตั้งแต่เรื่องของมนุษย์ในสังคมมนุษย์ทางวัฒนธรรมมนุษย์ในโลกโลกาภิวัตน์แล้วก็มนุษย์ในสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปมันเป็นประเด็นที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับที่จะมาเรียนรู้เพราะยังไงเราก็อยู่ในสังคมนะครับอยู่ในความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์นั่นเอง
อืม ใช่ ถูก ค่ะ ใช่
แต่ถ้าเราจะคุยกันทุกหัวข้อจนกระทั่งครบทั้ง5หัวข้อก็
<chuckles> น่าจะ30
<laughs> ต้องพูดตั้งแต่เช้าจน
30 ชั่วโมง
ใช่ต้องพูดตั้งแต่เช้าจนเย็นทั้งวันเลยทีเดียวคงไม่ได้นะครับดังนั้นในวันนี้เราก็คงจะเลือกในบางประเด็นนะครับมา
<chuckles> ค่ะ
พูดคุยนะครับมาสนทนากันเพื่อให้ความรู้กันนะครับในวันนี้นะครับดังนั้นอาจารย์ก็เลยเลือกประเด็นที่เกี่ยวกับมนุษย์กับการขัดเกลาทางสังคมที่จะมาคุยกันเฉพาะในประเด็นนี้นะครับมันสำคัญยังไงแล้วมันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรครับอาจารย์
อืม ค่ะ อืม
มนุษย์กับการขัดเกลาทางสังคมเนี่ยครับ
มันเริ่มต้นอย่างนี้นะคะว่าสังคมวิทยาเนี่ยเป็นศาสตร์ที่ศึกษาองค์ความรู้เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคนในสังคม
อืม ครับ
มนุษย์กับมนุษย์นะคะพอคำว่า
ครับ
sociology เนี่ยความหมายสำคัญคือศาสตร์ที่ศึกษามันจะมีศึกษาเรื่องของการจัดระเบียบทางสังคมศึกษาปฏิสัมพันธ์ทางสังคมโดยอาศัยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์
อืม อืม อืม
ซึ่งกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ตรงนี้นัยยะของมันคือ logic คือเหตุและผล
อืมครับ
นะคะ คือเหตุและผลเราจะศึกษามนุษย์เนี่ยต้องศึกษาลักษณะของเหตุและผลไม่ได้ใช้ลักษณะของ common sense นะคะ
อืมครับ
พอเป็นอย่างนี้เสร็จแล้วก็เลยเอ๊ะถ้าอย่างนั้นสิ่งที่มันเป็นราชินีศาสตร์คือสังคมวิทยาเนี่ย
อืม
เราจะมี concept หรือแนวคิดอะไรที่มาอธิบายหรือมาพูดแล้วก็เชื่อมโยงให้นักศึกษาเอาไปปรับใช้ได้
ครับ
ในชีวิตจริง
ครับ
ก็เลยมองในประเด็นใน concept หรือแนวคิดเรื่องของการ socialization
อืม
นะคะการขัดเกลาทางสังคมเนี่ยเป็นแนวคิดหลักของสังคมวิทยานะคะเป็นแนวคิดหลักเลยเพราะว่ากระบวนการการ
อืม
socialization ก็คือการขัดเกลาทางสังคมเนี่ย แต่ละคนอาจจะใช้ต่างกัน
อืม
บางคนบอกว่าการอบรมบางคนบอกการสั่งสอนบางคนบอกการถ่ายทอดบางคนบอกว่าสังคมประกิจ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยการขัดเกลาทางสังคมก็คือกระบวนการเรียนรู้ค่ะ นะคะกระบวนการเรียนรู้และมนุษย์เราเนี่ยจะมีการเรียนรู้ตั้งแต่เกิดจนตาย
อืม อืม
เราไม่ได้มีการเรียนรู้เฉพาะวัยใดวัยหนึ่งเท่านั้น
อืมๆ
เราจะเรียนรู้ตั้งแต่เกิดเราเกิดมานะคะ
อืม
เราเกิดจากคุณพ่อคุณแม่พ่อแม่จะสอนเรา
อืม
เราก็จะเรียนรู้ว่าเอ๊ะลองสังเกตดูนะ ผู้ชายพอลูกชายเนี่ยก็จะเรียนรู้บทบาทของความเป็นพ่อ
อืม
ก็ไปเรียนรู้ว่าพ่อทำตัวแบบไหน พอลูกสาวก็จะเรียนรู้บทบาทของแม่
อืม ครับ
พอแม่เข้าครัวลูกสาวก็จะไปเข้าครัวกับแม่ด้วย
อืม
แม่ทำกับข้าวลูกอยากทำด้วยในขณะที่ตัวเองก็ล้างจานก็ไม่เป็นทำกับข้าวก็ไม่ได้ทำให้แทนที่แม่จะทำกับข้าวเสร็จเร็วขึ้นจะช้า
อืม อืม อาใช่
แทนที่จะล้างจานเสร็จปรากฏบ้านเปียกไปทั้งหมดเลย
อาใช่
เพราะฉะนั้นนี่คือหัวข้อสำคัญเลยค่ะ
อืม
ว่าการขัดเกลาทางสังคมคือกระบวนการเรียนรู้ และเราต้องมีการเรียนรู้ทุกช่วงวัย
อืม อ๋อ
ตั้งแต่วัยเด็กวัยรุ่นวัยรุ่นเราก็จะเรียนรู้เรื่องของบทบาทชายหญิง
อืม อืมครับ
สังเกตดูไหมว่าเราอยู่ม.ต้นม.ปลายการละเล่นของสองเพศต่างกัน
อืมๆ
ผู้ชายก็จะจับกลุ่มไปเล่นฟุตบอลกัน
อืม
พอเป็นผู้หญิงเสร็จมาเล่นตุ๊กตากัน
อืมๆๆ
เล่น คือเล่นขายของกระโดดยางกระโดดเชือกอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคือเรียนรู้ในวัยรุ่นก็จะเป็นบทบาทชายหญิง
อืม อืม
พอกระบวนการเรียนรู้ในช่วงวัยที่3นะ
ครับ
นี่เด็กวัยรุ่นแล้วพอเป็นช่วงวัยที่3ก็คือกระบวนการเรียนรู้ในวัยผู้ใหญ่
อืม อืม
พอวัยผู้ใหญ่เนี่ย หัวใจสำคัญของการเรียนรู้คือเราจะเจอผู้คนมากหน้าหลายตา
อืมครับ
พอการเรียนรู้เนี่ยมันจะกลายเป็นว่าเรียนรู้เพื่อนร่วมงาน
ครับ
เรียนรู้หัวหน้างานและก็เรียนรู้ลูกน้อง
อืม อืมๆ
ทีนี้ปฏิสัมพันธ์นะปฏิสัมพันธ์ระหว่าง3กลุ่มต่างกัน
อืม
ถูกไหม
ครับ
ว่าเราจะมีความสัมพันธ์กับหัวหน้างานอย่างไร
อืม
ถ้าเราโกรธหน้าบึ้งมาจากที่บ้าน
อืม
เราจะไปลงกับหัวหน้างานได้ไหมถ้าลงแนวโน้มน่าจะได้ซองขาว
อาใช่ๆ
ขอเชิญคุณกลับไปอยู่ที่เดิม
ใช่ ใช่ อ
ถูกไหืม
มมันก็มัน
เพราะฉะนั้นนี่คือการขัดเกลาหมดเลยนะคะ
อืม
กระบวนการเรียนรู้ที่ทำให้เราทำตัวเหมาะสมและทำตัวตามบทบาทหน้าที่ที่ดีที่เหมาะสม
อืมๆ อืม
เห็นไหม
ในแต่ละช่วงวัยด้วยใช่ไหมครับอืม
ถูกต้อง ในแต่ละช่วงวัยเพราะสังเกตดูนะในวัยเด็กบริบททางสังคมก็เป็นแบบนึง
อืม อา
พอมาในวัยรุ่นสถานการณ์ก็ปรับเปลี่ยนไป
อืม
พอเป็นวัยทำงานเป็นผู้ใหญ่มันก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่ง
อืม
แล้วถ้าเราไปเจอลูกน้องเจอเพื่อนร่วมงานที่หลากหลายแตกต่างเห็นไหม
อืม
ช่วงนี้ถ้าเราไปเจอเพื่อนร่วมงานที่จะคุยเรื่องของการเมือง
อาใช่
ถ้าเราบอกว่า ฉันไม่ชอบการเมือง
อืมๆ
ฉันอยากคุยเรื่องหนัง
อา
เมื่อคืนเรื่องหนังเป็นยังไงโอ้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เห็นไหมนี่คือสิ่งสำคัญเลยค่ะว่ามนุษย์ผ่านการ socialization
ไปเรื่อยๆเป็นขั้นเป็นตอน
ถูก กระบวนการเรียนรู้ตลอดชีวิตเรา
อื ม
นี่สำคัญ
บางทีเราก็ต้องเข้าใจพอฟังอาจารย์พูดงี้เราบางทีเราก็ต้องเข้าใจทำให้ผมเห็นบางอย่างนะครับว่าเราต้องเข้าใจคนและแต่ละช่วงวัยที่แตกต่างกันไปด้วยเพราะเขายังไม่ได้ถูกขัดเกลาและไม่ได้ถูกการเรียนรู้
<chuckles> ค่ะ ใช่ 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 ใช่
ในความสัมพันธ์บางทีต้องให้โอกาส
ถูก อืม
แต่ละคนมากยิ่งขึ้นเหมือนเช่นเด็ก
อืม
ถ้าเกิดฟังอาจารย์อย่างเงี้ย การเรียนรู้ของคนในช่วงวัยเด็กก็คือเรียนรู้เรื่องหนึ่ง
อืม อืม
ใช่ไหมครับ คนที่อยู่ในวัยรุ่นก็ถูกเรียนรู้ในอีกประเด็นหนึ่งพอถึงวัยผู้ใหญ่ก็ถูกเรียนรู้อีกประเด็นหนึ่ง
อืม ใช่
บางทีเด็กก็อาจจะปฏิบัติตัวไม่ถูกในความสัมพันธ์
อืม ถูกต้อง
บางรูปแบบเหมือนกันอย่างนี้เราควรให้อภัย
อืม ใช่ใช่
กับเด็ก
ถูกต้อง
เหมือนกันนะครับ
พออาจารย์อาร์ตพูดอย่างนี้สังเกตดูนะว่า
อืม
ขนาดเราสองคนเป็นอาจารย์นะคะ
ครับ
สังเกตดูว่าเราสองคนเป็นอาจารย์แล้วถามว่าอาจารย์แต่ละช่วงวัยเห็นไหมอาจารย์อนุบาลจะรองรับเด็กอย่างไรเด็กซุกซนวิ่งมาอาจารย์จะเรียนรู้และแก้ปัญหาอย่างไร
อืม อืม ครับ
พอเจออาจารย์ประถมอาจารย์ประถมที่สอนเด็กประถมก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง
อื
พออาจารย์สอนเด็กม.ต้นม.ปลายก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งพอเราสองคนเป็นอาจารย์สอนระดับอุดมศึกษาเห็นไหมเด็กก็จะเป็นอีกช่วงอีกแบบนึงเลย
ม อืม อืม อื
เห็นไหมเด็กก็จะเป็นคนที่แบบว่า
มอืมๆ
กล้านะคะยกมือถาม
อืมอืมอืมๆ
แล้วถ้าอาจารย์คือพออาจารย์เสร็จยกมืออาจารย์อาจารย์พูดออกนอกเรื่องหรือเปล่าครับคือเด็กกล้าแสดงความคิดเห็นออกมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืมๆๆ
แต่ละช่วงวัยต่างกันหมดเลยค่ะ
อืมอื
เพราะฉะนั้นนี่คือหัวใจสำคัญนะว่าการ
มๆๆๆ
socialization แนวคิดนี้จึงสามารถนำมาใช้ในการปรับกับเราทุกคนเลย
อืมอื
ทุกคนเลยไม่ใช่แค่
มๆๆๆๆ
บอกเอ้ยอาจารย์ปรับแบบนี้แต่ถามว่าเราอะทุกบริบททุกหน้าที่ถูกปรับหมดเลย
อื
ถูกปรับ
มๆๆๆคือ <tsk> ทั้งเป็นผู้ขัดเกลาและถูกขัดคือเป็นทั้งเรา
ใช่ คือกระบวนการสังคมวิทยามันเป็นลักษณะของ two way process พอ two way process เสร็จแล้วอย่างเช่นบทบาทความเป็นแม่นะ
อืม อืม
แม่พูดมาแบบนี้เราซึ่งเป็นลูกเราจะพูดกับแม่อย่างไรเห็นไหมมันเป็น
อื
two way process
มๆๆ อื
มันไม่ใช่เป็นทางเดียวอ่ะมันเป็นสองทาง
มๆๆๆใช่ ใช่
แต่หัวใจสำคัญคือกระบวนการขัดเกลาซึ่งเป็นกระบวนการสองทางเนี่ยหัวใจสำคัญคือเราต้องเรียนรู้แล้วก็คือฟังนะคะแล้วก็คืออย่างน้อยใจเย็นนะ
อืม ครับ
อย่าไม่ใช่แบบเอายกตัวอย่างเอาครูยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะ
อาๆๆๆเอาแบบชัดเจนแบบให้เห็นภาพเลย
ชัดเจน ให้เห็นภาพเลยนะ
อืม
อย่างเช่นช่วงโควิด
อืม
นะคะ คณะศิลปศาสตร์มอ.เราก็เป็นสิ่งหนึ่งที่พอเจอปรากฏการณ์25 2563 2563 2564 2565เป็นช่วงโควิดอ่ะ
อืม อืม อืม
รูปแบบการเรียนการสอนของมอ.เราถูกปรับเปลี่ยนเป็นเรื่องของออนไลน์
อืม ครับ
พอถูกปรับเปลี่ยนเรื่องของออนไลน์นะหัวใจสำคัญก็คือว่าเด็กก็ไปเรียนที่บ้านถูกไหมฮะพอเด็กไปเรียนที่บ้านเสร็จแล้วเนี่ยอาจารย์อมรก็สอนพอสอนเสร็จแล้วเนี่ย
อืม
คือหนึ่งเนี่ย มันเริ่มอย่างนี้ค่ะว่าเด็กจะต้องมีการเรียนรู้ว่าเอ๊ะสื่อสารใช้ทำยังไงเราเทคโนโลยีเป็นยังไงถ้าทำไม่เป็นเราจะยังไงถามเพื่อนซิถามอาจารย์ซิถามอะไรสารพัดใช่ไหม
ครับ อืม อืมครับ
เช่นเดียวกันอาจารย์ก็เกิดการเรียนรู้เช่นเดียวกัน
อืม
และเมื่อกระบวนการการเรียนรู้และการสอนในกระบวนการขั้นสอนอย่างเช่นมันมีอยู่ครั้งหนึ่งพออาจารย์มรสอนแล้วอาจารย์มรก็เห็นนักศึกษาลืมปิดไมค์ลืมคือเด็กไม่เปิดกล้องอยู่แล้วเด็กชอบปิดคือปิดกล้องไปเปิดกล้องหน่อยนะคะครูเปิดกล้องอยู่คนเดียวครูเหมือนครูพูดอยู่คนเดียวอะไรเงี้ย
<laughs> ปิดกล้อง <chuckles> ใช่ๆอืม
ให้เปิดเด็กก็ไม่กล้าเปิดเอางั้นถ้างั้นเดี๋ยวเอาอย่างนี้ละกันถ้าครูถามให้เปิดไมค์
อืม
แล้วมีเด็กเขาลืมปิดไมค์
ปิดไมค์อืม
พอลืมปิดไมค์ใช่ไหมปรากฏสิ่งที่อาจารย์มรสอนวันนั้นเนี่ยได้ยินเสียงก็คือว่าคุณแม่เรียกเด็ก
อืม
น้องจอยน้องจอยน้องจอยมาหุงข้าวให้แม่หน่อย
อือ
ทีนี้กำลังเรียนอยู่
อืม
แล้วอาจารย์มรได้ยินใช่ไหมแล้วก็ทีนี้ประเด็นคืออาจารย์ก็บอกว่า เอ๊ะมีนักศึกษาคนไหนไม่ปิดไมค์หรือเปล่าคะอะไรอย่างเงี้ยอะไรก็เลยแซวไปอะไรเงี้ยทีนั่นคืออันหนึ่งเนี่ยสิ่งหนึ่งกำลังมองว่า
อืม
ทีนี้ คือน้องจอยเนี่ยพอคุณแม่เรียกให้ไปหุงข้าว
อืม
สิ่งสำคัญเห็นไหมหนึ่งเราเป็นบทบาทหน้าที่ของเราหนึ่งเราเป็นลูกของแม่
อา
สองเราเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์กำลังฟังอาจารย์มรสอนอยู่
อืม
กลายว่าเรามีสองบทบาทตอนเนี้ย
ในเวลาเดียวกันอืม
ทีนี้ ในเวลาเดียวกันถามว่าน้องจอยก็ต้องฟังเลคเชอร์อาจารย์มรแล้วน้องจอยก็ต้องไปหุงข้าวทำยังไงอ๋อถือลงถือแล้วเริ่มแล้วทีนี้ก็ต้อง
อืม ข้าวให้แม่ อืม
ทำยังไงตามเพื่อที่ตัวเองเดินไปเข้าครัวแล้วหุงข้าวให้แม่
อืม อืม
และในขณะที่ตัวเองก็ฟังไปด้วยอะไรเงี้ยเพียงนี่คืออันหนึ่งที่กำลังจะบอกว่าการ
อืม
socialization การอบรมขัดเกลาสั่งสอนตรงนี้เนี่ย มันสัมพันธ์กับว่าเราเรียนรู้บทบาทที่เหมาะสมของเราด้วยเช่นกัน เราถูกขัดเกลาเห็นไหมขัดเกลาในบทบาทนี้เป็นนักศึกษาทำหน้าที่อย่างไร
อืม อืม อืม
ขัดเกลาในบทบาทนี้เป็นลูกของพ่อแม่ทำหน้าที่อย่างไรเพราะฉะนั้นมันกลายเป็นบทบาทซ้อนบทบาท
อืม อื
เพียงนี่คือหัวใจสำคัญว่าสิ่งที่อยากจะฝากบอกทุกคนนะคะว่าเนื่องจากเรามีสถานภาพมากกว่าหนึ่งบทบาทหน้าที่เราก็มากเป็นเงาตามตัวด้วยเช่นเดียวกัน
อืม อืม
ดังนั้นเราต้องเลือกว่าอะไรมีความสำคัญเป็นบทบาทแรกให้เราทำก่อน
อืม
บทบาทที่1แล้วก็บทบาทที่2แล้วก็บทบาทที่3
อืม
ต้องพยายามทำทีละบทบาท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 อย่างเงี้ย
อืม
นะคะ
มันต้องเรียนรู้
ถูก
โอ้โฮ มันก็ <tsk> มันไม่ใช่การเรียนรู้แบบเลกเชอร์นะครับอาจารย์การขัดเกลาสังคมที่พอฟังแล้วเราต้องเข้าใจนิดหนึ่งว่าอาจารย์เฉลิมวุฒิก็ไม่ได้
ไม่ไม่ไม่ <chuckles>
อาจารย์สังคมวิทยาแต่พอมาฟังอาจารย์แล้วเราก็เฮ้ย การเรียนรู้แบบเนี้ย <tsk> มันยากเหมือนกันนะครับอาจารย์พอฟังแล้วคือทีแรกเราคิดว่าขัดเกลาทางสังคมมันมีกระบวนการมันน่าจะมีแบบทางการแล้วก็ไม่ทางการด้วยใช่ไหมครับในการขัดเกลาแต่ในลักษณะนี้เราก็เหมือนกรณี
มันมีอย่างนั้น ใช่
case study นามสมมุติน้องจอยอย่างเงี้ย
อืม
มันเรียนรู้แบบไม่ทางการและอาจ แล้วมันจะรู้ได้ไงว่าขัดเกลาอย่างนี้ถูก
อืม อืม
แล้วขัดเกลาอย่างเงี้ย ผิด
โอเคค่ะ
โอ้ใช่ไหมครับอาจารย์
ค่ะ
บางทีเราคิดว่าเราขัดเกลา
อืม
แต่มันไม่มีกระบวนการที่แบบ
ใช
มันไม่เหมือนเลคเช่อร์ในห้องที่อาจารย์จะมาบอกว่า ทำอย่างนี้ถูกนะ
อืม
ทำอย่างนี้ผิดนะหรือว่าเป็นกระบวนการเรียนรู้ที่เป็นทางการแบบแม่อบรม
อืม ใช่
ห้ามทำทำนะ
อืมอืมอืม
อันนี้ถูกอันนี้ผิดแต่บางทีการขัดเกลาสังคมมันมีลักษณะแบบไม่ทางการด้วยใช่ไหมครับเช่นน้องจอยอย่างเงี้ย
อืม ใช่
บางทีอาจจะไม่มีใครบอกว่า อะไรคือสำคัญอันดับหนึ่งอะไรคือสำคัญอันดับสองซึ่งคุณต้องเรียนรู้
อืม ใช่ๆเรียนรู้
แล้ว แล้วเราจะรู้ได้ไงมันถูกมันผิดหรือเขาอาจจะถูกขัดเกลาผิดแล้วมันกลายเป็น toxic ไปอย่างเงี้ย
ใช่ สิ่งที่อาจารย์อาร์ตพูดนี่ก็คือว่าจริงๆแล้ว concept ของการขัดเกลาทางสังคมมี 2อย่าง
อืม ครับ
1ขัดเกลาโดยตรงกับ 2ขัดเกลาโดยอ้อมขัดเกลาโดยตรงหมายถึงครูสอนศิษย์
อืม อืม อืม
พ่อแม่สอนลูกเพื่อนสอนเพื่อนนี่คือขัดเกลาที่เราบอกกันโดยตรง
อืม อืม อืม
แต่ขัดเกลาทางอ้อมก็คือการที่เราสังเกต
อืม
การที่เราสังเกตเราฟังไปฟังโต้วาทีแล้วเรากลับมาคิด
อืม
ว่าเป็นยังไงหรือยกตัวอย่างให้เห็นเป็นรูปธรรมที่สุดอย่างเช่นครั้งแรกนะคะครั้งแรกที่เราไปกินไก่
อืม อืม
KFC
อืม
แล้วปรากฏว่าการขัดเกลาทางอ้อมหมายความว่าเราคุ้นชินกับไก่เดชาไก่มาลัยไก่ป้าหนอมไก่สารพัดไก่
ครับ
คือไก่ของหาดใหญ่ทุกร้านที่มีที่โด่งดังเราคุ้นชินแต่ปรากฏว่าวัฒนธรรมตะวันตก
อืม อืม อืม
KFC เข้ามาเราก็อยากเรียนรู้ว่า
อืม
เอ๊ะเราช่ำชองกับวัฒนธรรมตะวันออกเรากินแบบของไก่ของไก่เดชาของเราจนแบบเรารู้ว่ามันทำยังไงแต่พอ
อืม อืม
KFC มาเราก็อยากรู้กระบวนการปรากฏว่าเราก็ไปเรียนรู้
อืม อืม
พอไปอะไรครั้งแรกที่เข้าไป KFC สั่งไก่มาแล้วปรากฏว่าสังเกตไหมวัฒนธรรมตะวันตกก็คือการใช้มีดแล้วใช้ส้อม
อาครับ
แต่ถ้าเราซื้อไก่เดชามานะซื้อไก่มาลายซื้อไก่มาลีมา
อืม อืม
ปรากฏว่าสิ่งสำคัญคือเราซื้อมาหนึ่งน่องแล้วกลับไปที่หอเรา
อืม
เราสามารถใช้มือทั้ง5จับน่องไก่ครดได้อย่างมีความสุขภาษาใต้นะคะใช้คำว่าครด
เมื่อกี้ใช่ ใช่ <chuckles>
<laughs> เราสามารถกินได้อย่างอร่อยอร่อยนี่คือสิ่งที่เราเรียนรู้ถูกไหม
ใช่ อืม
แต่พอวัฒนธรรมตะวันตกมาเราปรับใหม่นะ
อืม
ไม่ได้เราต้องใช้มีดกับใช้ส้อมถูกไหมเราก็ต้องหั่นไก่
อืมๆ อืม
KFC พอหั่นไก่ผู้พันแซนเดอร์เสร็จแล้วเนี่ยความที่เราไม่คุ้นชินกับมันนะไก่อาจจะกระเด็นไปหาเพื่อนเห็นไหม
อืม อาอืมๆ
เพราะฉะนั้นนี่คืออันหนึ่งที่เราบอกว่านี่คือกระบวนการว่าถ้าเกิดสมมติว่ากระบวนการเรียนรู้เมื่อกี้ทางตรงคือเราสอนโดยตรงทางอ้อมคือเราไปซื้อไก่มาชิ้นหนึ่ง แล้วเราก็เห็นโต๊ะข้างๆอ่ะ
อืม
เขามีซอสพริกกับซอสมะเขือเทศ
อืมๆครับ
แต่ที่หน้าเคาน์เตอร์มันไม่มีแล้วซอสอยู่ไหนเราก็ต้องนั่งถูกไหมแล้วก็ต้องนั่งแล้วต้องนั่งมองโต๊ะข้างๆข้างๆข้างๆว่าเขาไปเอาซอสพริกกับซอสมะเขือเทศมาจากไหน
อืม อืมๆ อืม อืม อืมครับ
เราก็จะเห็นจากโต๊ะนี้อ้าวโต๊ะนี้ไปหยิบอ๋อนั่นไงที่กดเขากดพอกดเสร็จแล้วอ๋อต้องเอาจานมาลองกดเสร็จแล้วถึงได้กิน
อืม อืม
นี่คือการเรียนรู้นี่คือการขัดเกลาทางอ้อมค่ะ
อืมๆ
เขาไม่ได้สอนเราโดยตรงนะว่า
อือๆๆอืม
คุณซอสพริกอยู่นี่ซอสมะเขือเทศอยู่นี่แต่เรา
อืม
สังเกตเห็นแล้วเราเดินไปเหมือนเขา
อืม
แล้วหลอดอยู่ไหนไม่รู้เราเห็นคนนี้ไปกดเอ้า
ก็สังเกตเอา
ไปกดกดกดใช่เพราะฉะนั้นนี่คือการขัดเกลาทางอ้อมค่ะ
อืมๆ อืม
ได้จากการสังเกตหรือได้จากการฟังพอฟังเสร็จแล้วเอากลับมาคิด
อืม อืม
ทบทวนแล้วก็ ท้ายสุดทั้งหลายทั้งปวงขัดเกลาทางตรงขัดเกลาทางอ้อมสุดท้ายแล้วมันจะมาก่อร่างสร้างตัวเป็นพฤติกรรมเป็นอัตลักษณ์เป็น identity เรา
อืม
ว่าเราจะมีพฤติกรรมออกไปอย่างไร
อืม
นั่นแหละค่ะ
ก็คือ มันทั้งถูกสอนแบบตรงๆแบบที่ครูสอนพ่อแม่สอนเลกเชอร์กันไปเลยอบรมกันไปเลย
ใช่ ถูก ถูก ถูก
กับแบบเข้าไปอยู่ในสังคมแล้วก็ค่อยๆเรียนรู้จากพฤติกรรมของคนรอบข้างสังเกตแล้วก็นั่นมาหรือไปฟังมาแล้วก็กลับมาทบทวนแล้วก็สร้างตัวเองขึ้นมาในลักษณะเนี้ยครับอาจารย์แน่นอนคนมันก็จะมีลักษณะที่ต่างกันออกมาแน่นอนอะใช่ไหมครับว่ามันถูกสร้างออกมาทั้งครอบครัวแล้วก็โดยทางอ้อมโดยสังคม
ถูก อืม ถูก ถูกถูก ถูกถูก อืม อืม ใช่ใช่ อืม อืม อืม
shape ให้กลายเป็นคนลักษณะหนึ่งออกมาแต่ นั่นก็เลยเป็นคำถามตัวเองต่อเนาะพอสร้างออกมาอย่างงี้แล้วมันก็มีบางคนที่มันแบบ เป็นพิษน่ะ
อืมใช่
ถูกเรียนรู้
ถูก
ในกรอบที่เป็นพิษ
ถูกต้อง ถูก
ออกมากับคนบางคนเรียนรู้แล้วก็
ถูก
ออกมาเป็นคนที่
ถูกถูก
<tsk> เป็นประโยชน์ต่อสังคมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ ใช่
เออมันมีวิ
คืออย่างนี้พออาจารย์อาร์ตพูดเนี้ยตัวเองก็นึกถึงว่าดังนั้นน่ะทำไมถึงต้องเป็นแนวคิดสังคมวิทยา
อืม
จากความสำคัญของการขัดเกลาทางสังคมเมื่อกี้นะ
อืม
เราถูกอบรมขัดเกลาสั่งสอนแล้วเราเรียนรู้มาแล้วเนาะ
อืม
แล้วเราได้ขัดเกลาทั้งทางตรงแล้วก็ทางอ้อมเนาะ
อืม
ดังนั้นที่อาจารย์อาร์ตพูดว่าแล้วเราออกมาอาจจะเป็นคนที่ดีหรือไม่ดี
อืม
หัวใจสำคัญนะมันจะมีกระบวนการตรงเนี้ยเขาเรียกว่ามันจะผ่านตัวแทนหรือองค์กรในการขัดเกลา
อืม อื
นะจะมีตัวแทนหรือองค์กรในการขัดเกลาองค์กรที่สำคัญองค์กรแรกคือครอบครัว
ม อืมครับ
องค์กรที่สองคือเพื่อน
อืม
เราเจอเพื่อนอย่างใดพฤติกรรมเราจะเป็นเช่นนั้นเห็นไหม
อืม
มีครอบครัวมีเพื่อนสื่อสารมวลชน
อืมครับ
เห็นไหม เยอะแยะมากมายเราเจอเพื่อนนี่คือสิ่งสำคัญอันหนึ่งหัวใจสำคัญว่า
ครับ
เราเนี่ยสมมติเราเลือกคบเพื่อนเช่นใดพฤติกรรมเราจะเป็นเช่นนั้น
อาใช่ใช่
ถูกต้องไหม
ชัวร์ครับ
โอเค
<chuckles>
บอกเด็กเสมอเลยนักศึกษาคะ ครูเห็นนักศึกษาคบเพื่อนเห็นไหมเพื่อนกลุ่มเนี้ยทุกครั้งที่ครูเบรกอะเบรกเสร็จเดินไปละสมมตินะว่าเด็กเดินเข้าเซเว่นพอเบรกอ้าวเบรก10
อืม อืม อืม
นาทีพอเดินไปเสร็จเธอกินไหมกินเลไหมอะเราไม่กินเราไม่กินอะไรจุกจิกพอครั้งที่สองเพื่อนเข้าไปเธอกินไหมปีโป้ไม่อะเดี๋ยวติดคอเราอ่ะพอครั้งที่สามเพื่อนเข้าไปพอเบรกเขาบอกอ่ะเบรกพอเธอกินไหมเนี่ยฉันซื้อ
อืม อืม อืม
Slurpee เธอปรากฏว่าท้ายสุดคือพอเราอ่ะถูกเพื่อนชวนกินบ่อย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 อ่ะมันจะเกิดความเกรงใจ
อืม อืมแล้วก็กิน
พอครั้งที่สามไหนลองชิมซิลองชิมซิพอดูด
อืมอืม
ติดใจ
อืม
เพราะฉะนั้นก็เลยฝากบอกว่านี่คือการ socialization คือการขัดเกลาจะผ่านตัวแทนหรือองค์กร
อืม
อย่างเช่นเมื่อกี้องค์กรเพื่อน
ครับ
เราอยู่ในกลุ่มเพื่อนแบบใดพฤติกรรมเราก็จะนิยมเอียงไปทางนั้น
ใช
ถ้าเพื่อน่ส่วนใหญ่เป็นเพื่อนที่ชอบกินน่ะ
ใช่
ก็จะชวนเรากินด้วยถึงแม้เราจะบอกว่าเราไม่ค่อยกินสุดท้ายมันก็ต้องกินเห็นไหม
อืม อืม อืมใช่
เราเกรงใจอ่ะ
ใช่ๆๆมันก็ถูกเรียนรู้ให้กลายเป็นลักษณะ
นั่นแหละ เพื่อใช่
ที่
เห็นไหมหนึ่ง
ที่ดีไม่ดีแบบนั้นไป
ถ้าเพื่อนกินก็กินด้วยเพื่อนเที่ยวพอวันเสาร์อาทิตย์ไปเธอไปเที่ยวกันแล้วเราอยู่หอคนเดียวไงเพื่อนชวนไป
อืม อ๋อ อื
เราก็บอกไป
อๆๆๆ
ถ้าอย่างนั้นโบกรถไปเที่ยวกัน มันก็กลายเป็นเพื่อนแก๊งชวนไปเที่ยว
อืม อื
อย่างเงี้ย
มๆๆ
พอประเภทที่สามนะเพื่อนบอกเจอโทรไปทีไรทีไรนอนทุกทีฉันง่วงนอนฉันไม่คุยฉัน
อืม อืมไม่ไปไหนอืม
ฉันก็นอนด้วยแล้วกันคือนอนด้วยเลยเพียงนี่คือพฤติกรรมเรานะว่าดังนั้นให้เราเลือกอะค่ะ
อาใช่ๆๆๆ อืม
ว่า เราเลือกว่าถ้าสมมติเราบอกว่าหนึ่งครูบอกเสมอเลยนะเราคบเพื่อนเช่นใดพฤติกรรมเราก็จะเป็นเช่นนั้น
ใช่ ใช่ใช่
ถึงแม้เราจะมีอุดมการณ์เรามีจุดยืนแต่บางวันนะหินมันก็ยังแบบแม้เราสังเกตดูมันยังโอนไปได้เลยมันอ่อนไหวอ่ะ
อืม อืมงั้นครอบครัวเองก็เป็นจุดตั้งต้นเลยนะครับที่จะทำให้เด็กไปเนี่ยอย่างเช่นส่วนตัวของผมเองเนี่ยผมเป็นคนไม่กินพวกอาหารกรุบกรอบ
ถูกต้อง ถูก เห็นไหม
เพราะว่าแม่ ไม่ให้กิน พอนานวันเข้ากลายเป็นชินแล้วก็ไม่กินไม่กินไปเลยอย่างเงี้ยก็คือครอบครัวกำลัง
อ๋อ อืม เห็นไหม
ขัดเกลาให้เรากลายเป็นคนไม่กินอาหารถุงกรุบกรอบไปจนกระทั่งมันชินจนกระทั่งอายุเท่านี้ก็ไม่กินแล้ว
ใช่ไหมใช่ อืม อืม
เพื่อนก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับที่อาจารย์ว่าเพื่อนก็เป็นส่วนที่
ใช่ ถูกต้อง
นำเราไปในทิศทางนี่ก็คือการขัดเกลา
ถูก ถูก
ให้เราไปทางที่ดีหรือไม่ดีเป็นคนที่เรียนเก่งหรือไม่ตั้งใจเรียนไปติดยาหรือกลายเป็นคนที่นักธุรกิจใหญ่
ถูก ใช่ๆถูกต้อง ถูกอืม ถูก
ก็เพื่อนได้เช่นเดียวกัน
อืม
สื่อสารมวลชนเมื่อกี้อาจารย์ก็พูดถึงใช่ไหม่
ใช
ใช่เราเลือกดูสื่ออะไร
ถูกต้อง
ใช่ไหมครับอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่เราควรจะต้อง
ถูก
เราเรียกว่าอะไรอะให้ความสำคัญกับสื่อสารมวลชน
ถูก ค่ะ
ข่าวสารการสร้างองค์ความรู้ในสื่อสารต่างๆถ้าสังคมปล่อยให้มีสื่อที่
ถูก อืม
ไม่ค่อยดีเท่าไร
ใช่
มันก็พาสังคม
ถูกถูก
องค์รวมไปในอีกทิศทางหนึ่งเช่นเดียวกันดังนั้นเราต้องเหมือนกับต้องเท่าทันทั้งในเชิงของครอบครัวเท่าทันทั้งในเชิงของเพื่อน
ถูก ถูก ถูกแล้วก็สื่อสารมวลชน
แล้วก็เท่าทัน ใช่ในฐานะหลายๆฐานะนะครับ
อืมถูกต้อง
ในฐานะพ่อแม่ก็ต้องดูลูกว่าอยู่ในครอบครัว
ค่ะ เห็น ถูกต้อง
เอ๊ยอยู่ในความสัมพันธ์เพื่อนแบบไหน
นั่นแหละ
ดูสื่อ อะไรอยู่
อืมเราต้องกลั่นกรองในฐานะปัญญาชน
ในทางอืม อื
กรองว่าไหนข้อเท็จไหนข้อจริงอะไรเงี้ยเห็นไหมเนี่ยถามบอกอาจารย์อาร์ตว่า
มๆๆ อืม
บอกว่าแนวโน้มคือเราคุยกันยังไม่ทันเข้า <laughs> อะไรสุดใครสุดเลย
<laughs>
เนี่ยแต่ว่าก็โอเค
ใช่ไหมครับ
เห็นไหม
นี่ก็ทำให้เห็นเลยนะครับว่าเรื่องของการขัดเกลานี่มันต้องเท่าทัน่
อืม ใชๆๆโอเค
มากๆเลยนะครับ
อืม
นะครับ หลายๆวิชานี้ก็ทำให้เราเท่าทันอะ
ใช่
เป็นประโยชน์ในชีวิตรายวิชาศึกษาทั่วไปมันเป็นวิชาเกี่ยวกับ
ถูก
ชีวิตจริงๆนะครับที่เอาไปใช้ในเชิง
ถูกค่ะ อืม
เสริมกับ
ถูก
วิชาหลักไม่ว่าคุณจะจบวิศวะคุณจะจบแพทย์คุณจะจบพยาบาลแต่สุดท้ายคุณคือมนุษย์ที่อยู่ในสังคม
อืม อืม ใช่ ก็คืออยากจะฝากเนาะ
อืม
ฝากว่าการ
ในช่วงท้ายแล้วนะครับรายการเราอยากให้อาจารย์ฝากเรื่อง
ใช่ ก็ฝากเลยนะว่าคือการขัดเกลาทางสังคมเป็นกระบวนการที่ทำให้เราเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นนะคะ
อืม อืม
ทำให้เราเกิดกระบวนการเรียนรู้ทำให้เราถูกอบรมสั่งสอนทำให้เราเรียนรู้บทบาทที่เหมาะสมกับเรานะคะ
อืม อืม
ทำให้เราเขาเรียกว่าทำให้เราเป็นคนดีอะนะคะ
อืม
หัวใจสำคัญเลยนะคะแล้วก็มันสอดคล้องสัมพันธ์กับพระราชบิดาเราเนาะพอเราเรียนรู้มากเนี่ยมันจะเป็นทรูอันนึงมันเป็นเครื่องมือ
อืม
ในการพินิจพิเคราะห์พิจารณาคนได้ถึงเบื้องหลังเบื้องลึกนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยฝากว่าอย่างน้อยก็เลยสิ่งหนึ่งที่หัวใจสำคัญนะเราถูกขัดเกลาอย่างนักศึกษามอนะคะนักศึกษามอเราทุกคนเนี่ยเราลูกสงขลานครินทร์เราลูกพระราชบิดาเราอยู่ในเขตรถสีบลูเนี่ยเราถูกขัดเกลาว่า
อืม อืม
ประโยชน์เพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง
อืม
นี่คือหัวใจสำคัญเลยค่ะ
อืมนี่ก็คือส่วนหนึ่งของการขัดเกลาทางสังคมนะครับ
ถูกต้องถูกต้อง
มหาวิทยาลัยก็เป็นส่วนหนึ่งขององค์กรที่จะมาช่วยกันขัดเกลาให้ไปในทิศทางที่ดี
ถูก ถูก ถูก
มหาวิทยาลัยของเราก็มีประเด็นเนี้ยที่เราต้องการขัดเกลาเด็กๆของเราให้มีอัตลักษณ์เฉพาะตัวของชาวมอเลยนะครับ
ถูก อืม ถูกต้อง
วันนี้เต็มอิ่มมากๆเลยครับอาจารย์กับประเด็นเรื่องมนุษย์กับการขัดเกลาทางสังคมนะครับซึ่งเป็นประเด็นสำคัญใน
<chuckles> อืม ใช่
วิชา
ปฏิสัมพันธ์ทางสงฆ์
ทางสังคมนะครับซึ่งเป็นวิชาหนึ่งที่อยู่ในศาสตร์ที่เรียกว่าสังคมวิทยานั่นเองนะครับ
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็เห็นแล้วนะครับว่าสำคัญยังไง
อืม
เชิญชวนเลยครับนักศึกษา มอนะครับที่
ค่ะ
สนใจในประเด็นทางด้านสังคมศาสตร์เนาะมาลงทะเบียนเรียนกันได้นะครับในรายวิชาปฏิสัมพันธ์ทางสังคมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้เต็มอิ่มมากๆนะครับต้องขอบคุณนะครับขอบคุณอาจารย์เอมออนนะครับที่ให้เกียรติมา
<chuckles> ค่ะ สวัส ได้ค่ะ
สนทนากับเราในวันนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราทั้งสองคนก็คงจะต้องจากลากันแต่ไปเพียงเท่านี้นะครับแต่ยังไงเดี๋ยวอาจารย์เอมออนก็จะมาเรื่อยๆในรายการของเรานะครับแต่วันนี้เราคงต้องจากลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ยินดีค่ะ ได้ค่ะ ค่ะได้ค่ะ ยินดี สวัสดีค่ะ